สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวแชร์ประสบการณ์ตรง หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Oppo Pad SE กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Oppo นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 3,890 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 4,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับเพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการออกแบบเป็นอย่างไรบ้างครับผมตัวเครื่องนะครับ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้ให้มากับแบตที่ใหญ่จริงครับ แบตให้มา 9,340 มิลลิแอมป์ถือว่าทำความบางทำตัว body ออกมากับตัวแบตที่ใหญ่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ให้มากับความบางที่เพียวบางจริงครับ บางเพียง 7.39 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าทำความบางออกมาได้ดูดีพอสมควรครับผม พร้อมด้วย body ถ้าพี่ทำการชั่งตัวหนักจริงมาดูว่า body ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้ขอชั่งเลยนะครับ body จะอยู่ที่น้ำหนักผมอยู่ที่ 538 กรัม ก็ถือว่าตรงตามสเปคของเจ้าตัว Oppo Pad SE ให้มาหรือว่าประมาณ 540 กรัมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยกับตัว body ซึ่งพีชอบในการจัดวางตำแหน่งของตัวเครื่องมาก รู้สึกว่าของกล้องเข้ากับตัวด้านหลังออกมาได้อย่างดูดีจริงครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบตัว Oppo ใส่ใจในการออกแบบตัวนี้มาก พร้อมด้วยให้มาปุ่มเดี๋ยวผมลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่ม power แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพง 4 ตัวผมให้เรามาถือว่า Oppo ถือว่าจัดเต็มจริงครับในเรื่องของตัวลำโพง พร้อมพอร์ต Type C ซึ่งพอร์ต Type C รองรับในการ fast charge ตัวนี้ก็มีให้เราผมเรียบร้อย ซึ่งรองรับเป็นตัว Super Volt ของ Oppo ด้วยคือ fast charge 33 วัตต์กับงบ 3,890 บาท ก็ถือว่าทำออกมาได้คุ้มจริงครับ ตัวนี้อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัว Oppo นะ ที่ทำตัว body ออกมาได้อย่างลงตัวมากเลยครับผมตัวนี้นะครับนี่ดีไซน์ ถือว่าเก็บ detail ตั้งแต่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ อันนี้พี่ซื้อมารุ่น base model นะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับผมนี่ ถือว่าดีไซน์สวยงามมาก ในการใส่ตัวลำโพง ถือว่าพี่รู้สึกว่าพี่ชอบแบบนี้อ่ะรู้สึกว่ามันเป็นมินิมอลดีอ่ะมันง่ายๆดีครับผมถือว่าตัว Oppo ใส่ใจในการออกแบบตัวนี้จริงนี่อันนี้ขอชื่นชมนะครับผมจริงๆ อันนี้แบบไม่ได้อวยนะครับเพราะพี่ทำการซื้อมาเองนะครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวหน้าจอ ซึ่งหน้าจอให้มาสีสันมีความสวยงามจริงครับ กับหน้าจอ Full HD Plus ครับ หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอขนาด10 นิ้วผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าทำหน้าจอออกมาได้ดูดีพอสมควรกับ refresh ให้เรามา 90 เฮิรตซ์นะครับนี่ touch ดีมาก ขึ้นชื่อว่าแบรนด์ Oppo ในการ touch ในการกดนะสับพีถือว่า touch ออกมาได้ลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบพอสมควรเลยนะครับ นี่ touch กดมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงครับ ถือว่าประสบความแบบที่พีใช้งานมาประสบการณ์รู้สึกว่า touch ดีครับผมตัวนี้หน้าจอ feeling โคตรดีอ่ะแถมตัวนี้ support เป็น L1 ในการดูหนังฟังเพลงให้เรามาเรียบร้อยเพราะว่า Oppo ผมตัวนี้เป็น ROM global ROM ศูนย์ไทยนั้นบอกว่า support แอปพลิเคชันศูนย์ไทยทุกแอป สามารถ support ได้หมดนะครับนี่อันนี้คือความลื่นไหลนะครับที่พีทำการใช้งานมา ถือว่าหน้าจอสีสันสู้แสงออกมาได้ดีพอสมควรแล้วก็เชื่อมต่อสามารถรองรับในการเชื่อมต่อทั้ง Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 นะครับ สามารถทำการ support Bluetooth เวอร์ชัน5 ให้เรามานะครับนี่ แล้วก็ทำการปรับเปลี่ยน Wallpaper ก็มีการปรับเปลี่ยนไอคอน ก็มีให้เราในการปรับเปลี่ยนเยอะแยะมากมาย หรือว่าการปรับเปลี่ยนไอคอนแบบที่เราต้องการแบบเยอะแยะมากมายนี่ครับผมปรับขนาดของไอคอนก็ได้ ซึ่งอันนี้คือดีมากผมปรับไอคอนที่มีสีสันที่แบบที่เราต้องการอ่ะคือปรับได้อันนี้คือดีมาก อันนี้พีชอบในการปรับตัวไอคอนมาก ถือว่า Oppo ใส่ใจจริงครับ แล้วก็ปรับตัวสีของตัวเนี่ยผม interface เนี่ย เช่นพีจะปรับเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เป็นสีเขียวเงี้ย ซึ่งบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัว user interface ตัวนี้ผมนี่ครับ มีความหรูหรานี่ครับผม ซึ่งพีก็ปรับแบบนี้นี่อันเองก็ได้ความแล้วก็คนรักเทคโนโลยีก็ปรับได้ผมสีสันเห็นไหมว่า จะมีความสวยงามตามแบบที่เราต้องการในการปรับนะครับ ก็ถือว่าดีมากปรับเป็นตัวอักษรก็ได้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าหน้าจอหลักผมตัวนี้ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆให้เราเยอะแยะมากมาย มีการแบบนี้ก็มีนี่ เลื่อนไปเลื่อนมา สมมติเราใช้เราก็กดใช้เลยครับ นี่พี่ก็สลับไปใช้แบบตัวนี้ มันจะมีปัดขึ้นปัดลงรายการเงี้ย อันนี้แต่อันนี้รวมแอปในตรงนี้แล้วผมนี่ครับ ก็จะมีให้เราลูกเล่นหลากหลายรูปแบบจริงครับ นี่ใช้งานง่ายครับ แล้วก็แตะ 2 ครั้งเพื่อเปิดหรือปิดหน้าจอ เช่นพี่ทำการเปิดหน้าจอพี่ก็แตะ2ครั้งนี้ครับผมก็มีฟังก์ชันนี้ให้เรามานะครับ หรือว่าแตะ 2 ครั้งเพื่อล็อกนะครับผมนี่ก็ถือว่าดีมากนะสำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าฟังก์ชันดีครับ ตัวอย่างฟังก์ชันนี้นะพี่ชอบมาก ซึ่งหาได้ยากนะกับแท็บเล็ตที่ราคา 3,890 บาททำให้นี่คือการแตะเพื่อดับครับ 1 2 นี่ แตะเพื่อเปิด 1 2 เดี๋ยวผมซึ่งถือว่า Oppo ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนี้พี่ขอชื่นชมนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมาก แล้วก็จอแสดงผลและความสว่างผมตัวนี้ก็มีโหมดกลางคืนให้เรามาหรือว่าโหมดธีมมืดนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ CPU ให้มามีความเร็วความแรงจริงครับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าลูกเล่นเนี่ยมันมีความ smooth และมีความเลื่อนไหลจริงครับ ตัวนี้อันนี้ขอชื่นชมกับ CPU จากค่าย MediaTek Helio G100 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มจริงสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องเสียงตัวนี้ทำการปรับตัว Equalizer ของการใช้งานเอฟเฟกต์เสียงเพิ่มเติมจากเดิมได้ เช่นพีปรับเป็น Smart เป็นโรงละคร เป็นเกม เป็นเพลง ซึ่งก็ปรับได้อย่างง่ายดายจริง อันนี้ขอชื่นชมในการปรับตัวเดี๋ยวผมลำโพงที่มีตัวแบบใช้งานได้ง่ายนะครับ ถือว่าโอเคมากแล้วพี่ชอบมากคือการปรับตัว refresh ของหน้าจอ ซึ่งอันนี้ปรับได้ดีจริงครับผม ปรับเป็น 60 ก็ได้ ปรับเป็นเดี๋ยวผม 90 เฮิร์ตซ์ก็ได้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าดีอ่ะ แล้วก็อันนี้ผ่านการรับในการใช้งานความไหลลื่นถึง 36 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็มีให้เรา support ด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวเพียงพอแล้วก็มีแอปโคลนหลายคนกังวลว่าเฮ้ยมีแอปโคลนไหมตัวนี้มีแอปโคลนมาให้เรานะครับผมในการโคลนแอปนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับอุปกรณ์นะผมตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ก็คือการที่ใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีการรู้ว่าเฮ้ยความจุตัวเครื่องเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น Android เท่าไหร่ อันนี้ก็มีในการจัดการพวกหน้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับ อันนี้เป็น Color OS 15 หรือว่าตัวที่เป็นแบบ Android 15 กล้องหน้าให้มา 5 ล้าน กล้องหลัง 5 ล้านเป็น Auto Focus นะผมสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมน่าจะ7นิ้วตรงสเปคนะ แรม4กิกบวกเพิ่มได้อีก4กิกเป็น8กิกผมตัวนี้สับพีถือว่าแรมเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอแหละกับงบ 3,890 บาทตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือความลื่นไหลสับกันเล่นเกมเนาะที่พีสัมผัสมา ROV ปรับสูงสุดบอกว่าสบายครับ Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายแน่นอนตัวนี้ซึ่งพีใช้มาถือว่าโอเคมากกับการปรับสูงสุดของเกม Free Fire เกม PUBG กลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ Genshin Impact ปรับกลางๆ แล้วไปหาต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้ ซึ่งอันนี้ใช้งานมาบอกว่าทำงานก็ดีเพราะว่า Support Office 365 แล้วก็ Support ในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควร แล้วก็เข้าแอปก็มีความรวดเร็วในการเข้านะ พี่รู้สึกว่าทำตัวนี้ออกมาได้ เฮ้ยมันดีอ่ะ มันทำไมเป็นเท่าที่ราคา rate 3,890 บาทคือว่าทำออกมาดีมากแล้วกล้องผมตัวนี้กล้องคือพื้นฐานน่ะมาจาก Oppo อยู่แล้วแหละทำให้สีสันของกล้องอ่ะมันมีความสวยงาม แล้วก็ในการถ่ายเซลฟี่ในการถ่ายรูปต่างๆ มีหมวดฟังก์ชันให้เราเยอะแยะมากมาย มีโพโนรามีผมหมวด Time Lapse มีสติกเกอร์วิดีโอก็ 1080p 30 เฟรม ซึ่งพีไปถ่ายรูปมา ตัวนี้มีตัวแกลเลอรี่แยกมาให้เราจากแอปกล้องนะครับนี่อันนี้พีก็ไปถ่ายรูปมานะครับ สีสันบอกเลยว่ามีความสวยงามในการออกแบบผมเก็บ detail ของกล้องหน้าสับพีนะถือว่าเก็บ detail ได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ อันนี้ถือว่ากล้องสำหรับพีก็มุมมองนะก็ถือว่าพอใช้งานได้ อาจจะไม่ดีอะไรมากมายเหมือนกับราคาแบบแพงๆ แต่สำหรับพีนะงบ 3,890 บาท ถือว่า Oppo ให้มาดีพอสมควรแล้วก็หน้าจอก็ support TUV ผมตัวนี้ผ่านการรับมาตรฐานสากลในการดูแลสายตาของเรา เช่น TUV รองรับแสงสีฟ้าต่ำ TUV ทำให้หน้าจอไม่มีแสงกระพริบนะผมตัวนี้เยอะจากตัวมาตรฐานตัว TUV ผ่านการรับเรียบร้อยแล้ว ถือว่าทำออกมาได้ดีมากผม อันนี้พีชอบมาก ทัชดีมากแล้วก็กล้องหลังกล้องหน้านะครับผมนี่กล้องหน้าทำ portrait ได้ด้วยนะครับผมถือว่าทำออกมาได้ดีมากสำหรับตัวโหมด portrait นะครับบอกเลยว่ากล้องทำออกมาเกินค่าตัวจริงครับ แล้วก็ลำโพงให้มันเป็นลำโพง 4 ตัวนะครับในการขับเคลื่อนโดยมีที่มีเทคโนโลยีของตัว High Res Audio หรือว่า High Res Audio แบบตัว Wireless ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วมาดูเสียงของตัวลำโพงนี้นะครับ บอกเลยว่าพีอึ้งมาก คือเสียงโคตรดีครับ
Go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เป็นลำโพงที่โคตรดีอ่ะ คือดีมากครับ ดีจนพี่รู้สึกว่า เฮ้ย Oppo ทำตัวนี้ออกมาทำไมสูสีกับแท็บเล็ตที่ราคา rate แพงๆ ของค่ายตัวเองนะครับ ลำโพงดีจริง อันนี้พีแบบไม่อยากจะอวยเลย คือลำโพงเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมออกมาได้อย่างเหมาะสมจริงครับ ตัวนี้ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่พีทำการใช้งานมารู้สึก happy กับตัวนี้จริงกับคุณสมบัติของตัว Oppo Pad SE นะผมที่ทำตัวนี้ออกมาผมพี่นะถือว่า perfect มากนะครับผมพี่จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ในการรีวิวนะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ พี่จะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะ ถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย ก่อนที่ของจะหมดนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ